สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบันทาครับพี่น้องครับพาพี่น้องมา เลาะชมต้นเทียนครับ งานแห่เทียนพรรษาอุบลครับวันนี้พามาเบิ่งต้นเทียน ที่เข้าร่วมขบวนแห่ครับพี่น้องครับ อันนี้ประเภทติดพิมพ์ครับขนาด กลางครับพี่น้องครับ ติดพิมพ์ขนาดกลางครับจากอำเภอศรีเมืองใหม่ครับพี่น้อง จากอำเภอศรีเมืองใหม่ ขบวนแห่เนี่ยเพิ่นสิมีอยู่2มื้อครับ วันที่20กับวันที่21ครับพี่น้องครับ ปีนี้อุบลจัดยิ่งใหญ่ครับ ปีนี้อุบลจัดยิ่งใหญ่ งานแห่เทียนจัดอยู่2มื้อ2ข้าวเลยครับสำหรับขบวนแห่ด้วยครับแต่ว่า งานมันเริ่มเมื่อวันสิเบิดเดือนกรกฎาคมครับ ประเภทแกะสลักขนาดกลางครับพี่น้องครับ นี่ครับแกะสลักขนาดกลาง วัดอุโมงค์ วัดอุโมงค์เทศบาลตำบลเทพวงศาวัดอุโมงค์ครับวลินบ่ วลิน นี่ครับขบวนต้นเทียนเป็นจะทยอย ออกจาก คางทุ่งศรีเมือง เมื่อละบ่รัฐมนตรีบ่ อันนี้เทียนโบราณมั้งครับพี่น้องครับ สว่างวีระวงศ์ ขนาดเล็กหรือว่านี่ครับพี่น้องครับ อำเภอเขียงอำเภอเขียง อำเภอเขืองในครับพี่น้อง อำเภอเขืองใน อันนี้ก็แกะสลัก ครับ แกะสลักครับผม อำเภอนาตาลครับพี่น้องต้นนี้จากอำเภอนาตาล วัดศรีประดูครับติดพิมพ์ขนาด ใหญ่ครับ วัดศรีประดูครับ สำหรับรายละเอียดป๋าโก้เคยไปทำคลิป นำเสนอแล้วครับอยู่ในช่องป๋าโก้นะครับรายละเอียดไปติดตามได้ในช่องป๋าโก้และเพลิน Official ครับสำหรับต้นเทียนของวัดศรีประดูครับ เป็นประเภทติดพิมพ์ ขนาดใหญ่ครับพี่น้องครับสวยงามครับ สวยงามมาก สวยงามมากครับว่าเจอลิขสิทธิ์บ่ครับเพลงเดี๋ยวผมบอกว่ากบเสียงไปจักน้อยนะเกิดบางช่วงถ้าเกิดมีการปิดเสียง แสดงว่าเจอลิขสิทธิ์เด้อพี่น้องเด้อครับผม เจอลิขสิทธิ์นี่ก็ต้นเทียนติดพิมพ์ครับ เทียนติดพิมพ์ แต่ละวัดเพิ่นคือบ่เห็นบ่นี่ชื่อวัด อันนี้ก็ติดพิมพ์ขนาดใหญ่พี่น้อง ติดพิมพ์ขนาดใหญ่ครับ สีเหลืองอลามเลยพี่น้องโอ้สวยงามดีครับ อำเภอตระการพืชผลครับ ประเภทติดพิมพ์ขนาดใหญ่ครับ ของอำเภอครับ ส่วนมากครับก็เป็นวัดก็จะนะเป็นของอำเภอด้วยพี่น้องครับ กลุ่มวัดเป็นครับพี่น้อง โอ้หลายแห่งครับพี่น้องครับ หลายแห่งครับพี่น้องโอ้คุณนะครับมายังบ่เบิดครับ โอ้จังหวัดสุราษฎร์กันนำมาเสนอด้วยครับ อันนี้เป็น โอ้ตะการ อันนี้แกะสลักขนาดกลางครับ โอ้ประเภทแกะสลักขนาดกลาง อันนี้วัดปทุมมาลัยครับ เป็นต้นเทียนแกะสลัก เดี๋ยวป๋าโก้พายางรอเบิ่งครับ นำเสนอเป็นคลิป แต่ละวัดแต่ละคุ้มแต่ละอำเภอครับ อาจจะบ่ละเอียดปานใดเด้อครับ นำเสนอแบบไกลๆ อันนี้วัดไต้ครับพระเจ้าใหญ่อุ้มตื้อครับ ประเภทแกะสลักครับ แกะสลักขนาดกลาง อันนี้วัดศรีแสงทองครับพี่น้องครับ วัดศรีแสงทองครับ รูปแบบก็จะปรากฏสิถ่ายเร็วๆนะจักหน่อยครับพี่น้องครับหลายแห่งครับ เยอะมากเยอะมากๆเลย ยังเหลืออีกเยอะเลยพี่น้องครับข้างหลังผมครับ สุดยอดดี หลายต้นแห้งต้นเทียนเมืองอุบล เยอะมากๆเลยต้นเทียนเป็นงานประเภทนี้ครับ อันนี้จากอำเภอโพไซ กำลังรอครับ กำลังรอขบวนครับแล้วง่ายบ่มื้อนี้ครับ ครับโพไซครับแกะสลักเหมือนกันครับ แกะสลักที่กันครับ ขนาดเล็ก อันนี้โขงเจียมครับอันนี้โขงเจียม สวยงามครับพี่น้องครับกับบ่แตกต่างกันเลยแต่ละวัดแต่ละกลุ่มแต่ว่าลายครับ ลายแต่ละกลุ่มจะ มีการ ประดิษฐ์ประดอย ครับแล้วแต่ไอเดียแล้วแต่คณะผู้จัดทำแล้วแต่อาจารย์ผู้เพิ่น ผมบ่ฮู้ว่าน่าจะเป็นต้นเทียนโบราณบ่ครับนี่ครับ น่าจะเป็นต้นเทียนโบราณเนาะพี่น้องเนาะ ครับ แม่นครับต้นเทียนโบราณครับ ต้นเทียนโบราณครับ ประมาณนั้นแหละครับผม ต้นเทียนโบราณก็ต้นทุนก็จะบ่สูงปานใดครับพี่น้อง ต้นทุนก็สิบ่สูงปานใด อันนี้ขนาดกลางครับ ขนาดกลางสิ ประมาณ2ท่อนครับขนาดกลาง ขนาดกลาง อันนี้จากเขมราฐครับพี่น้องครับประเภทแกะสลักครับ จากเขมราฐครับพี่น้องครับ โอ้เหลือหลายแห่ง เหลือเยอะมากๆเลย อันนี้ต้นเทียนโบราณครับ อำเภอดอนมดแดง นี่จะเป็นฝั่งนู้นครับจะเป็นขนาดเล็ก ก็เป็นขนาดเล็กเป็นกระทัดรัดดีครับพี่น้องสวยงามอีกแบบหนึ่งครับ นี่ครับขนาดเล็ก อำเภอน้ำยืนครับพี่น้องครับ อำเภอน้ำยืนครับ อันนี้ขนาดกลางครับ นี่เป็นขนาดกลางพี่น้องครับ วัดนาจะรวยครับ วัดนาจะรวย ขนาดเล็กครับ อำเภอน้ำยืนอันนั้นอำเภอน้ำพุนครับพี่น้องครับโทษหลายๆครับ อำเภอน้ำพุนครับ โอ้คลิปนี้สิยาวแน่เด้อพี่น้องเด้อ แห่งไทยแห่งมวลแห่งไทยแห่งความอลังการพี่น้องครับ ขนาดเล็กครับอำเภอสำโรง นี่ก็ขนาดเล็กคือกันพี่น้องครับ นี่วัดกุดคูนเฮาเลยครับวัดกุดคูนวัด บ้านป๋าโกอยู่ครับภูมิบ้านป๋าโกอยู่ครับ เป็นต้นเทียนแกะสลักขนาดกลางครับ พุทธข้าวปุ้นครับ ต้นเทียนโบราณพุทธข้าวปุ้น เกือบไปแล้วครับ พุทธข้าวปุ้นครับ อันนี้ขนาดกลางครับนี่ครับ อำเภอนาเยีย อำเภอนาเยียครับพี่น้อง สวยงามครับสวยงาม สวยงามมาก เอาพี่น้องครับคลิปนี้พาชมขบวนแห่พาชมขบวนต้นเทียนครับที่กำลังจะเคลื่อนสู่เป็นขบวนแห่มีการฟ้อนกันอย่างเด้อพี่น้องเด้อครับป๋าโก้ ลำเพลิน Official นำเสนอให้เบิ่งครับโปรดติดตามคลิปต่อไปครับต้นเทียนครับยังมีอีกเยอะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวป๋าโก้ถ่ายเบิ่งอีกครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ